บอลยูโร U19 วันนี้ 4 คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดแนวทางกันได้ทั้งหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เราจัดให้เปิดไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับบอลทีมชาติสเปนครับวันนี้ต้องเจอกับหมู่เกาะแฟโรครับแน่นอนว่าในเรื่องกระแสเนี่ยมันเปิดมาแรงมากๆครับทางสเปนเนี่ยบังคับชนะถึง 5 ประตูเลย แต่แน่นอนมันมีในเรื่องของความห่างชั้นอย่างชัดเจนครับครั้งล่าสุดเนี่ยที่ทางสเปนชนะทางหมู่เกาะแฟโรไปได้ก็ด้วยสกอร์ 5-0 เองบังคับชนะถึง 3 ประตู แต่ก็ชนะไปถึง 5 ประตูครับในเรื่องของการเล่นสนามกลางด้วย แต่วันนี้ครับต้องมาเยือนถึงที่กระทิงดุครับทั้งในเรื่องฟอร์มที่ต้องบอกว่าแข่งขันมา 20 เกมเนี่ยก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวสำหรับเกมในบ้านคือแพ้ญี่ปุ่นครับแต่ที่เหลือครับชนะไปถึง 15 เกมครับและแพ้เพียงแค่1ครับเสมอไป 4 เกมโดยรวมถือว่ามีมาตรฐานที่ดีมากๆครับแต่กลับกันกับทีมอย่างหมู่เกาะแฟโรครับที่ต้องบอกว่าโอ้โหแพ้แทบตลอดครับในการไปเยือนเนี่ยทั้งหมด 20 เกมครับชนะได้2ครับเสมอไป1ที่เหลือแพ้ทั้งหมดครับมาตรฐานคนละเรื่องกันครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านสเปนด้วยยังไงสเปนก็ดูมีความเหนือกว่าและในเรื่องตัวนักเตะในเรื่องของชื่อชั้นทีมหรือเรื่องของคุณภาพนักเตะแน่นอนว่าทีมอย่างสเปนมาดูเหนือกว่าครับแต่วันนี้ครับสเปนบังคับชนะถึง 5 ประตูครับถามว่าทำได้ไหมก็มีโอกาสทำได้อย่างแน่นอนครับในเรื่องของมาตรฐานดูมีความห่างชั้นกันมากเกินไปครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ที่ทางทีมชาติสเปนได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่2ที่ผมจัดให้ครับเป็นทีมชาติอังกฤษครับเจอกับทางลิทัวเนียนั่นเองนะครับแน่นอนว่าวันนี้อังกฤษก็บังคับชนะถึง 4 ประตูครับเพื่อได้ยิ้มหวานมุมปากคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันครับแล้วก็อังกฤษเองนะผมในการแข่งขันมา 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป 2 ครับเสมอไป 1 แพ้ไป 2 ครับแพ้กับโปรตุเกสแล้วก็แพ้กับเยอรมนีแต่ชนะทีมอย่างฮอลแลนด์มาได้ครับแล้วก็ชนะทางฝรั่งเศสมาได้กับการกับทีมอย่างทางลิทัวเนียครับในการแข่งขันมา 5 เกมเนี่ยชนะไป 2 ครับเสมอไป 1 แพ้ไป 2 ฟอร์มเท่ากับทีมอย่างทางอังกฤษเลยนะผมแต่ต้องบอกว่า 3 เกมหลังสุดเนี่ยเขาไม่ชนะกันเลยนะไล่แต่การแพ้รัสเวียครับแพ้อาร์เมเนียแล้วก็เสมออาร์เมเนียครับในศึกกระชับมิตรแต่โดยรวมแล้วครับก็ต้องยอมรับว่าทีมอย่างทางอังกฤษครับดูมีความเหนือกว่าชัดเจนครับแต่ในเรื่องของกระแสมันเปิดมาครับแอบเปิดมาเวอร์มากเกินไปหน่อยนะผมเข้าใจว่าคุณภาพนักเตะมันดีกว่าครับแต่วันนี้ครับก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับบังคับชนะ4ประตูเนี่ยถามว่ามันดูเยอะไหมเยอะเกินไปหน่อยครับในเรื่องกระแสมันแอบเปิดมาแรงครับเข้าใจว่าทางอังกฤษมันดูมีความเหนือกว่าทุกทางเลยทั้งเรื่องของตัวนักเตะทั้งคุณภาพทีมรูปแบบแผนเนี่ยผมมองว่าอังกฤษดูดีกว่าอยู่แล้วแต่มันเป็นการเจอกันครั้งแรกครับก็อาจจะมี feel ในเรื่องของการผิดพลาดได้นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าทีมอย่างลิทัวเนียเองก็น่าจะบุกไปนะครับผมก็เต็มที่ก็น่าจะแพ้ 1-2 ถึง 3 ประตูแหละไม่น่าทะลุถึง 4 ครับนัดนี้ขอเลือกเชียร์ที่ทางลิทัวเนียไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่ที่ 3 ครับเป็นทางอิตาลีครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางมอนโตเนโกรนะครับผมคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดครับก็เป็นทางอิตาลีนะบุกไปชนะมอนโตเนโกรด้วยสกอร์ 3-0 เลยแน่นอนว่าอิตาลีเองนะผมนัดล่าสุดเพิ่งแพ้เวลมาครับเสมอกับเวลเสมอโครเอเชียชนะเยอรมนีครับแล้วก็เสมอกับทีมอย่างอังกฤษมาโดยรวมก็ยังมีมาตรฐานที่ไม่ได้ดูจับถึงขนาดนั้นนะผมแต่ถ้าบอกว่าเรื่องเกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เนาะมันก็ไม่ได้ดีจ๋าถึงขนาดนั้นนะสำหรับทางอิตาลีเองกับการกับทีมอย่างมอนโตเนโกรครับในการแข่งขันมา 5 เกมหลังสุดเดี๋ยวชนะไป 1 ครับแพ้ไปถึง 4 ครับและเกมไปเยือนเดียวชนะ 3 ครับแพ้ไป 2 ครับเกมไปเยือนแอบดูดีเฉยนะครับผมแต่เกมโดยรวมก็ยังไม่ได้ดีพอครับแต่ถ้าให้มองเรื่องของอิตาลีเองแล้วนะผมช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่า ตลาดของอิตาลีหรือจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาอิตาลีเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆครับทั้งในเรื่องของตัวนักเตะเองคุณภาพทีมเองหรือจะเป็นในเรื่องของลีกเองนะครับผมมันดูพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆนะผมและอิตาลีวันนี้ขอเพียงแค่จบ2ประตูทุกอย่างดูสดใสผมมั่นใจเลยว่าอิตาลีเองก็น่าจะถล่มทีมเยือนอย่างทางมอนเตเนโกรได้แบบใสๆครับตอนนี้ขอมองที่ทางอิตาลีอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางบัลแกเรียครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางเบลเยียมนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานะผมก็เฮดทูเฮดชัดเจนอยู่แล้วว่าเบลเยียมทำได้ดีกว่านะครับผมแต่แน่นอนว่าทีมอย่างบัลแกเรียเองในการแข่งขันมา5เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป1เสมอไป3แพ้ไป1ครับก็ถือว่าแพ้เพียงแค่นัดเดียวสำหรับ5เกมหลังสุดก็ดูไม่ได้แย่เลยนะครับกับการกับทีมเยือนอย่างทางเบลเยียมครับก็ต้องบอกว่า5เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไป1ครับแล้วก็แพ้ไป3โดยรวมถือว่าแย่นะแต่ว่าในเรื่องของสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมาครับก็ต้องบอกว่าเจอกันมาก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีประตูเท่าไหร่เลยนะปัจจุบันนี้เบลเยียมเองในเรื่องของการด้านพัฒนานักเตะเนี่ยก็ถือว่าดูย่ำแย่เหมือนกันนะผมและเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับเบลเยียมบังคับชนะถึง2ประตูเลยถามว่าดูเยอะไหมเยอะแน่นอนครับแต่ในเรื่องของคู่นี้ผมมองว่าเต็มที่ก็น่าจบกันแค่ 1-2 ประตูแหละเผลอๆจบกันแบบ 0-0 ด้วยนะครับถ้าลุ้นไปลุ้นเชียร์จริงผมมองว่าคู่นี้สกอร์ต่ำมีโอกาสได้ลุ้นมากที่สุดแล้วครับวันนี้ขอมองไปที่ทางต่ำคู่เบลเยียมได้เลยนะครับวันนี้ก็จัดไปทั้งหมด4คู่นะครับผมตัวแรกครับก็เลือกเชียร์ไปที่ทางสเปนนั่นเองนะครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ไปที่ทางลิทัวเนียครับตัวที่3ครับเลือกเชียร์ทางอิตาลีและตัวสุดท้ายครับให้เลือกเชียร์ที่ทางต่ำเบลเยียมนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ